สวัสดีคุณ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อ่า เมื่อสักครู่นี้ผมไป ดูคลิปย้อนหลังของตัวเองมาปรากฏว่า อ่า เสียงมันหายเป็นช่วงๆนะจ๊ะ ผมก็เลย มาทำคลิปแยกให้ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนั่นแหละฮะ ที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเหมือนเดิมเพื่อ แก้ไข จากคลิปที่แล้วนะจ๊ะ ก็ เกียร์ที่ผมใช้เป็นเกียร์ ออโต้หก หก อันนี้สี่ speed ไม่ใช่หก speed เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหกก่อน เกียร์ออโต้หก speed อยู่ตรงไหนเอ่ย ดู ใส่สี่ speed เข้าไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ เปลี่ยนเป็นหก speed เดี๋ยวเช็คก่อน อันนี้หก speed โอเค แล้วก็ ตึ๊บ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะบอก เหมือนคลิปที่แล้วแหละฮะว่า อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องก่อน ว่าคันนี้ผมใช้เครื่องอะไร คันนี้ผมจะเอาไปสาธิต เป็นเครื่อง บี สิบหก นะจ๊ะ ก็ เดี๋ยวไปสาธิตให้ดูนะจ๊ะ สาธิตให้ดู ก็อย่างที่ผมบอกไป คลิปที่แล้วว่า รถผมส่วนมากจะเป็นระบบเกียร์ออโต้ จะไม่ใช่ระบบเกียร์แมนนวล ซึ่งระบบเกียร์ออโต้ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วว่า มีคนเข้าใจผิด ว่าผมเร่งเครื่อง แต่ทุกคนดูนะครับ ผมไม่ได้เร่งนะ น่ะ ผมเหยียบแค่นี้อ่ะ ทุกคนดูตัวเลขความเร็วนะ ผมเหยียบเท่าไหร่ ดูนะครับ ผมเหยียบแค่นี้ ผมเหยียบประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูถ้าผมเร่งถ้าผมเหยียบค้างมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าผมเหยียบค้างมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม รอบเครื่องของผม มันสูงมากสูงปี๊ดเลยอะรอบเครื่องรถผมอะ แต่ดูผมเหยียบตอน ตอนที่ผมเหยียบผมเหยียบประมาณนี้ไม่ได้เหยียบค้างนะ เหยียบแค่นี้ แต่ทำไมพวกมึงชอบบอกว่ากูเร่งเครื่อง ทั้งๆที่รถเครื่อง ทั้งๆที่รถกูอะรอบเครื่องสูงอยู่แล้ว มันเลยดูเหมือนว่าเร่งเครื่องไงเข้าใจไหม พวกมึงเป็นอะไรกันกูถามจริง มึงลองขับแบบกูดิอ่ะเนี่ย เนี่ยกูขับแค่เนี้ยกูไม่ได้เหยียบเหี้ยอะไรเลยอ่ะกูเหยียบ กูเหยียบนิดเดียวเนี่ยไม่ค่อยเหยียบด้วยกูขับแค่เนี้ย อ่ะโอเค แต่ถ้าเป็นเกียร์แมนนวลทุกคนดูนะ ผมจะเป็นผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์แมนนวล แล้วมาลองขับให้ทุกคนได้ดูกัน คลิปที่แล้วผมสอนไปแล้วนะว่าต้องทำยังไงหวังว่าคงไม่ต้องสอนในคลิปนี้ ผมจะเปลี่ยนให้ดู กันสดๆก็ ยังเปลี่ยนมันเกียร์แมนนวลก่อน ถ้าเป็นเกียร์แมนนวล นะครับถ้าเป็นเกียร์แมนนวล แล้วออกตัวที่รอบต่ำ รถมันก็ไม่มีแรงวิ่ง รถมันก็จะเหมือนเต่าอ่ะเหมือนเต่าเดินอ่ะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ถ้ารถออกตัวที่รอบต่ำ กำลังเครื่องมันก็จะไม่มี ยอมสาธิตได้ดูนะจ๊ะ ผมเปลี่ยนเป็นแมนนวลละ สมมติผมออกตัวที่เกียร์สาม อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่เหยียบคลัตช์นะสมมติผมออกตัวที่เกียร์สาม อ่ะแล้วผมเร่ง มันจะไม่มีแรงเร่งเห็นไหม เนี่ยผมเร่งนิดเดียวเอง ไอ้เหี้ยและชนด้วยประเด็น เนี่ยแค่ผมแบบเนี่ยปล่อยคลัตช์มันก็ไหลแล้ว เนี่ย ออกตัวมันไม่มีแรงเร่งใช่ไหมรอบมันต่ำ เห็นไหมมันไม่มีแรงเร่ง เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีแรงเร่งแล้วกว่ารอบเครื่องมันจะขึ้น นั่นไงชนอีกอีเวน อีเวนตะไล ล็อกรถก่อน เนี่ยไม่มีแรงเร่งเห็นไหม มันไม่มีแรงไป เห็นยัง รถมันไม่มีแรงไป เนี่ยเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตที่เกียร์สี่ อ่ะเกียร์หกเลยแล้วกันผมสาธิตที่เกียร์หก นะ เนี่ยมันไม่มีแรงไปถ้าเกียร์สามยังพอว่าเกียร์สองพอว่า แต่ถ้าออกตัวที่เกียร์หกล่ะ มันไม่มีแรงไปเห็นไหม เห็นยัง มันไม่มีกำลังเครื่องส่งไปยังล้อเข้าใจไหม เข้าใจอะ กำลังกำลังเครื่องมันไม่พอที่จะส่งไปยังล้อ มันก็วิ่งได้แค่นี้เร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นเห็นไหม แต่ถ้าออกตัวที่เกียร์หนึ่งล่ะ อ่า เห็นปะ เกียร์หนึ่งรอบเครื่องสูงแต่ รถมันจะช้าเพราะจะเพราะฉะนั้น มันจึงต้องทดเกียร์เป็นเกียร์สองเห็นไหม เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้น เห็นปะ ก็ทดไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้คือผมเหยียบค้างเลยนะผมขับอันนี้ผมขับ ให้ดูเฉยๆเห็นปะ เห็นไหม เห็นปะ แต่ วิธี ที่จะ ทำให้รถไหลได้ โดยที่ ไม่ต้องเติมคันเร่งผมสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วแต่คลิปที่แล้ว เสียงมันขาดขาดหายหายเป็นบางช่วงเพราะฉะนั้น ผมจะมาสอนให้ใหม่ในคลิปนี้ นะครับ ก็ ทำตามผมนะเข้าอย่างแรกเข้าไปที่ setting ก่อน แล้วก็ตอนแรกมันจะไม่มีติ๊กถูกใช่ไหมครับแล้วก็ติ๊ก ถูก ตามผมได้เลย ส่วน อันอันขวาเนี่ยที่ผมติ๊กอยู่เนี่ยมันคือไมล์ ส่วนอันซ้ายคือกิโลเมตร นะจ๊ะก็ จากนั้น ผมจะ สาธิตที่เกียร์สาม ก่อน แล้วค่อยๆเลื่อนคลัตช์ค่อยๆผ่อนคลัตช์อะ แล้วรถ เนี่ยเราก็แค่เลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนมันเห็นไหม พอรถไหลแล้วอ่ะ พอยิ่งเราผ่อนความเร็วมันจะยิ่งเพิ่มยิ่งเราสูงความเร็วมันจะยิ่งลดเห็นไหม ยิ่งเหยียบความเร็วยิ่งลดเพราะว่ามันจะตัดกำลังเครื่อง เห็นไหม จากนั้นก็ปล่อยคลัตช์ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนมาบังคับทิศทาง ได้ ก็ปล่อยให้รถมันไหลไปเรื่อยๆเห็นไหมจ๊ะ คือมันมี มันมีคนเข้าใจผิดว่าคิดว่ากูเร่งเครื่องกูเร่งอะไร คือถ้าตัดปัญหาไปก็ใช้อย่างที่ผมใช้อ่ะ ซึ่งมันเกียร์มันน่วงกูไม่ถนัดและกูก็ต้องมาเล่นให้พวกมึงดูเนี่ยนะ เออ และกูก็ต้องมาทำให้พวกมึงได้ดูเนี่ยนะ กูต้องมาใช้เกียร์ที่กูไม่ถนัดเพื่อมาสาธิตให้พวกมึงได้ดูเนี่ยนะ เออประสาทปะ โอเค ประมาณนี้ ก็ไหลได้ยาวๆเลย เดี๋ยวจะกลับ ไปเป็นเกียร์ ออโต้เหมือนเดิม และพวกมึงดูกันอีกทีหนึ่งนะ ไอ้พวกที่แบบเข้าใจผิดแล้วมาด่ากูเนี่ย มึงดู มึงดูนี่ ไอ้สัตว์แล้วมาด่า เรื่องรถกูมาบูลลี่รถกูเป็นหาอะไรของมึง อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกในคลิปนี้นะคลิปคลิปแรกกูก็บอกไปแล้วคือ กูจะบอกว่า รถคันนี้ มันเป็นรถคันเดียวกันกับ หนังเรื่องแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสามย้ำนะ ว่า คันเดียวกันในหนังเรื่องขับแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสาม ย้ำว่าเป็นคันเดียวกันกับในหนังเรื่องแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสาม ย้ำสามรอบนะครับ และผมแต่ง ผมแต่งแบบเดียวกับในหนังมึงไปดูมั่งไอสัตว์ มึงไปดูในหนังก่อนก่อนที่มึงจะมาด่ารถกูเนี่ย ไปดูในหนังก่อนนะ อีเวนนี่นิสัย มึงไปดูในหนังมาก่อนก่อนที่มึงจะมาด่าว่ากูแต่งรถกระจอกไอ้เหี้ย ขี้ปากของมึงอ่ะ คลิปป่าคลิปหาย แต่กูไม่ได้สนใจหรอกมึงจะด่ามึงก็ด่าไปแต่กูขอให้มึง ไปเปิดหนัง แท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสาม ภาคหนึ่งกับภาคสามดู แล้วมึงเอามาเปรียบเทียบกับในคลิปที่กูทำอยู่เนี่ย กับคลิปที่กูทำอยู่ตอนเนี้ย ถ้ามึงมีโทรศัพท์สองเครื่องเครื่องหนึ่งมึง เปิดแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสาม อีกเครื่องหนึ่งเปิดคลิปกูดูแล้วมึงเอามาเทียบกันว่ามันใช่คันเดียวกันไหม ก่อนที่จะมาด่ากูอะนะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยนเป็นออโต้ก่อนนะ ไอ้เหี้ยพูดแล้วขึ้นไอ้สัตว์ น่าโมโหชิบหายคนพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวเช็คอันนี้กันกี่ speed เกียร์ออโต้เหมือนกัน ต้องเปลี่ยนและเช็ค อ่ะหก speed โอเค เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงดูอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่กูจะลงไลฟ์ ก่อนที่กูจะลงไลฟ์อ่ะกูจะทำให้พวกมึงดูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายแล้วนะ พวกมึงดูกันให้ดี มา มึงดูที่ตัวเลขนะเลขไมล์กูเหยียบเนี่ย ดูที่คันเร่งกับเลขไมล์ที่กูเหยียบ ว่ากูเหยียบค้างหรือเปล่าเนี่ยกูไม่ได้เหยียบค้างนะ กูเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะ กูเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะ แต่พวกมึงดู รอบเครื่อง มันสูงขนาดไหนมึงมึงมึงลองคิดดูดิ รถมันแต่งเครื่องมา ฮะ แล้วมาบอกว่า กูแต่งกระจอกกูแต่งกระจอกเชี่ยอะไรแล้วกูเครื่อง บี สิบหก ไอสัตว์เครื่องมาด้า พวกมึงดู เออภายนอกกูอ่ะกูยังกูยอมรับแล้วมึงดูนะคันเนี้ย มันเป็นคันเดียวกันกับในหนังเรื่องแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสามกูมึงไปเปิดดูด้วย ก่อนที่จะมาด่าไอสัตว์ เนี่ยมึงดู กูเหยียบเดี๋ยวกูเหยียบไม่ได้นี่เลยนะ กูเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเนี่ย แล้วพวกมึงก็มาหาว่า กูเร่งเครื่อง เร่งเคี้ยอะไรมึง กูเร่งอะไร พวกมึงดูเนี่ย กูเร่งอะไร มึงดูนะกูขับแค่ไหน กูไม่ได้ขับเร็วเลย นี่ถ้ากูเร่งมันจะเป็นแบบนี้ถ้ากูเร่งจริงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ มึงมึงดูนะเนี่ยอันนี้คือเร่ง อันนี้คือเร่งมึงเข้าใจกันใหม่ อันนี้คือเร่ง ถ้าเร่งอ่ะมันจะเร็ว เข้าใจไหม เนี่ยถ้าเร่งอันนี้คือเร่ง เข้าใจปะ หรือไม่ ถ้ากูเร่งจริงๆกูเข้าเกียร์ เอ็น ก็ได้แล้วกูเร่ง รถมันจะไม่ไปเห็นไหม ถ้าเกียร์ เอ็น น่ะคือเกียร์ว่างอันนี้คือกูเร่งกูตั้งใจเร่งอันเนี้ย เข้าเกียร์ พี รถมันจะ ล้อมันจะล็อกเหมือนมึงดึงเบรกมืออ่ะ เนี่ยไม่ไป แต่ถ้าเกิดกูเข้าเกียร์ เอ็น แล้วเหยียบ เร่งไหม เร่งไหมไอสัตว์มึงดู เร่งไหม โอเคนะครับ ใครที่เข้าใจผิดมาดูคลิปนี้มึงเข้าใจกันใหม่นะ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ จะพูดอะไรมึงระวังคำพูดกันด้วยไอสัตว์ แล้วก็อย่าลืม ไปเปิด หนังเรื่องแท็กซี่ขับซิ่งระเบิดสาม เพื่อเอารถในหนังอ่ะ มาเทียบกับรถ ในคลิปของผมที่ผมเอาไปสาธิตดูให้เมื่อสักครู่นี้ว่ามันตรงกันไหมก่อนที่พวกมึงจะมาด่ากูอ่ะ มึงหัดเทียบก่อน มึงหัดเทียบกับรถในหนังกับในเกมก่อน เอารถกูเนี่ยไปเทียบก็ได้เทียบกับในหนังก็ได้ นะครับโอเคก็แค่นี้แหละครับ ผมลงและ